สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Knowable or Not รู้ไว้ใช่ว่านะคะ วันนี้เรามีเรื่องจริงที่ต้องบอกว่าน่าขนลุกมากๆ จากแคนาดามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มีชายคนหนึ่งพาทั้งครอบครัวเลย เข้าป่าไปเพื่อล่าสัตว์ เตรียมรับมือฤดูหนาวอันโหดร้าย แต่พอหิมะเริ่มละลายในฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขากลับออกมาจากป่า คนเดียวเลยค่ะ แล้วเรื่องที่เขาเล่าให้คนอื่นฟัง มันก็ฟังดู แปลกๆ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ จนนำไปสู่การค้นหาที่พักของเขา แล้วสิ่งที่เจอก็น่าสยดสยองมาก
ใช่ครับ เรื่องนี้เกิดขึ้น ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นะครับ ประมาณปี 1879 เป็นเรื่องที่มันผสมปนเปกันอยู่ระหว่างความจริงที่โหดร้ายมากๆ กับตำนานพื้นเมืองของชาวครี ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองกลุ่มใหญ่นะครับ เกี่ยวกับเวนดิโก
เวนดิโก
ครับ เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่น่ากลัวมาก ซึ่งเชื่อกันว่ามันเชื่อมโยงกับ ด้านมืดในจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในป่าอันหนาวเหน็บแห่งนั้น โดยดูจากบันทึกคำให้การแล้วก็หลักฐานต่างๆ ที่เขาค้นพบกันนะคะ
ได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องของ Swift Runner ตัวละครหลักของเราเนี่ย ผมว่าเราควรทำความเข้าใจเรื่องตำนานเวนดิโกของชาวครีกับชาวแอลลงกวินกันสักนิดก่อนนะครับ
ดีเลยค่ะ ตำนานนี้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
คือตำนานนี้เล่าถึงปีศาจหรืออาจจะเป็นวิญญาณร้ายที่เกิดขึ้นจากความโลภก็ได้ ความสิ้นหวังก็ได้ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือความหิวโหยแบบรุนแรงมากๆอะครับ ถึงขีดสุด จนทำให้คนคนนั้นสูญเสียความเป็นมนุษย์ไป
โห ฟังดูน่ากลัวแล้วลักษณะของเวนดิโกที่เขาเล่ากันมานี้เป็นยังไงเหรอคะ
ตามตำนานเลยนะครับ คือรูปร่างจะผอมสูงมากๆ ผอมจนเห็นกระดูกเลย ผิวหนังก็อาจจะเน่าเปื่อยหรือดำคล้ำ ดวงตากลวงโบ มีกรงเล็บแหลมคม และที่สำคัญที่สุดคือ มีความกระหายเนื้อสดของมนุษย์อย่างไม่สิ้นสุดเลยครับ
กินเนื้อมนุษย์
ใช่ครับ ชาวบ้านหรือคนในตำนานมองเวนดิโก้ได้หลายแบบนะครับ อาจจะเป็นอสุรกายที่มีตัวตนจริง ๆ เลย หรือเป็นคนที่ถูกวิญญาณเวนดิโก้เข้าสิง หรือบางทีก็ถูกอธิบายในเชิงจิตวิทยาว่า เป็นเหมือนอาการทางจิตที่ทำให้คนอยากกินเนื้อมนุษย์ขึ้นมา
อืม น่ากลัวจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะแนวคิดที่ว่ามันอาจจะเกิดจากข้างในตัวเราเองนี่แหละ แล้วเรื่องนี้มันมาเกี่ยวกับ Swift Runner ตัวละครหลักของเรายังไงคะ เขาเป็นใครมาจากไหน
Swift Runner เป็นชายชาวครีครับ รูปร่างสูงใหญ่มาก สูงถึง 6 ฟุต 3 นิ้วเนี่ย
โห สูงมาก
ครับ แล้วก็เป็นนายพรานที่เก่งกาจชำนาญป่ามากๆ เคยเป็นที่นับหน้าถือตาในชุมชนเลย แต่ว่าเขาก็มีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่งคือ ติดเหล้าติดสุราอย่างหนักเลยครับ
อ๋อ อ
ใช่ครับ แล้วเวลาเมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย คือจะมีพฤติกรรมรุนแรง น่ากลัว ชื่อเสียงดีๆ ที่เคยมีก็ค่อยๆ หายไป
ติดเหล้าแล้วก็อาละวาด แต่แค่นั้นมันจะโยงไปถึงเรื่องสยองขวัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เขาเคยถึงกับกินซากศพเด็กที่อดตายมาก่อนแล้ว
ฮะ จริงเหรอคะ กินศพเด็ก
ครับ มีเรื่องเล่าแบบนั้น ซึ่งบางคนก็เชื่อว่าเหตุการณ์นั้นแหละ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้จิตใจเขาอ่อนแอลง หรือเปราะบางเปิดรับอิทธิพลชั่วร้ายได้ง่ายขึ้น อย่างที่ตำนานเวนดิโกเขาว่าไว้นั่นแหละครับ
โห นี่มันฟังแล้วตกใจเลยนะคะ ทำให้เรื่องยิ่งดูซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลย แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ในฤดูหนาวปี 1878 ที่เขาพาครอบครัวเข้าป่าไป
ครับ ปลายปี 1878 เขาพาครอบครัวใหญ่เลยนะ เข้าไปในป่าลึก มีทั้งภรรยาชื่อชาลอตลูกๆอีก 6 คน แล้วก็มีน้องชายกับแม่ของเขาไปด้วย
โห ไปกันเยอะเลย
ใช่ครับ แต่โชคร้ายคือฤดูหนาวปีนั้นมันโหดร้ายผิดปกติจริง ๆ หิมะตกหนักมาก สัตว์ป่าก็หายาก พวกเขาเลยเริ่มขาดแคลนอาหารกันอย่างรุนแรงเลยครับ
สถานการณ์คงบีบคั้นน่าดูเลยนะคะ
มันก็เริ่มเข้ามาแทนที่อะครับ พวกเขาต้องกินทุกอย่างที่พอจะหาได้ แม้กระทั่งหนังมูสแห้งๆ ที่ปกติเขาเอาไว้ทำกระโจมนะครับ ก็เอามาต้มกิน
โห ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ลูกคนเล็กสุดก็ทนความหิวโหยไม่ไหวเสียชีวิตไปก่อน ส่วนน้องชายกับแม่ของ Swift Runner เนี่ยก็หายตัวไประหว่างออกไปหาอาหารข้างนอก แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่ค่ายอีกเลย
โอ้โห ฟังดูเลวร้ายมาก ๆ แล้วพอฤดูใบไม้ผลิมาถึง Swift Runner ก็กลับออกมา คนเดียว
ใช่ครับ เขากลับออกมาคนเดียวเลย แล้วก็ตรงไปที่โบสถ์ไปเล่าเรื่องน่าเศร้าให้ฟังว่าครอบครัวของเขาค่อยๆ อดตายไปทีละคนๆจนหมด
แต่ต้องมีแต่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาตอนนั้นนะครับ มันดูสมบูรณ์แข็งแรงดี ผิดวิสัยคนที่เพิ่งผ่านความอดอยากเกือบตายมาหมาดๆเลย ประกอบกับมีเสียงกระซิบจากนายพรานคนอื่นๆว่า เอ๊ะหน้าหนาวปีนั้นมันก็ลำบากจริงแหละ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดหาอะไรกินไม่ได้เลยนะ มันก็เลยเริ่มมีคนสงสัยอะค่ะ ตำรวจก็เลยเข้ามาสอบสวนแล้วก็จับกุมเขาไว้ก่อนฐานต้องสงสัย อ๋อ มีเหตุให้สงสัยจริง ๆ ด้วย แล้วการสืบสวนเป็นยังไงต่อล่ะคะ
ตำรวจก็ตัดสินใจคุมตัว Swift Runner กลับเข้าไปในป่าครับ กลับไปยังค่ายพักที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ตอนแรกเขาก็อิดออดนะครับ แบบว่าพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ยากไป
อืม
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมนำทางไปครับ แล้วสิ่งที่ตำรวจพบเนี่ยแหละครับ โอ้โห มันคือจุดที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นฝันร้ายของจริงเลย
เขาพบอะไรเหรอคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
สภาพในค่ายพักมันน่าสยดสยองเกินกว่าจะบรรยายจริง ๆ ครับ คือมีโครงกระดูกมนุษย์ก็จัดกระจายอยู่ทั่วไปหมดเลย
โครงกระดูกมนุษย์
ใช่ครับ หลายชิ้นมีร่องรอยชัดเจนเลยว่าถูกสับด้วยขวานหรือมีด กะโหลกบางอันก็ถูกทุบจนแตก กระดูกยาวๆ อย่างกระดูกแขนกระดูกขา ก็ถูกหักเหมือนจงใจเอาไขกระดูกข้างในออกมา
โอ้โห
ที่น่าขนลุกที่สุดคือ มีรอยฟันมนุษย์กัดแทะอยู่บนกระดูกเหล่านั้นด้วยครับ
นี่มัน
แถมหนังมูสที่เขาเคยอ้างว่าต้มกินเพื่อประทังชีวิตนะครับ มันก็ยังอยู่เกือบครบเลย แล้วก็เจอหม้อเหล็กที่ใช้ทำอาหารใบหนึ่ง เปื้อนคราบไขมันมนุษย์ตกอยู่ด้วยครับ แต่เขาก็ยังพยายามอ้างนะ อ้างว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะความหิวโหยสุดขีด แล้วก็มีวิญญาณเวนดิโกเข้าสิงทำให้เขาสูญเสียการควบคุมตัวเองไป
แต่หลักฐานมันขัดแย้งกับคำอ้างเรื่องความอดอยากอย่างเดียวนี่คะ หนังมูสก็ยังอยู่
ถูกต้องครับคำสารภาพของเขาจริง ๆ แล้ว มันเผยรายละเอียดที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นอีก เขาเล่าว่าเขาเริ่มลงมือฆ่าคนแรกคือ ลูกชายคนหนึ่งของเขา ตอนนั้นคนอื่นๆก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะยังพอมีอาหารเหลืออยู่บ้างด้วยซ้ำ
หมายความว่า
ครับ แล้วเขาก็ชำแหละศพกิน จากนั้นก็ค่อยๆ สังหารสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ ทีละคน ทีละคน รวมถึงภรรยาของเขาด้วย เขายอมรับเองเลยว่าการกระทำช่วงหลังๆเนี่ย มันไม่ใช่เพราะความอดอยากแล้ว แต่เหมือนมาจากความคลุ้มคลั่ง หรือนิมิตหลอนที่เขาเห็นเวนดิโก สุดท้ายเขาฆ่าลูกคนรองสุดท้ายที่ยังรอดอยู่ เพราะกลัวว่าถ้าเด็กโตขึ้นจะเก็บเรื่องนี้ไปเปิดโปงความจริงครับ
อี้มันกลายเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องไปแล้ว ไม่ใช่แค่การกินเพื่ออยู่รอดจากความอดอยาก แล้วการพิจารณาคดีล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
การพิจารณาคดีมีขึ้นในเดือนสิงหาคม ปี 1879 ครับ ถือเป็นคดีฆาตกรรมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแคนาดาตะวันตกเลยนะครับ
ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ Swift Runner ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าเขาฆ่าคนในครอบครัวจริง ๆ แต่ก็ยังคงยืนกรานเรื่องเดิม คือเรื่องอิทธิพลของเวนดิโกที่เข้าสิง
แล้วศาลเชื่อเรื่องเวนดิโกไหมคะ
ศาลไม่รับฟังคำกล่าวอ้างเรื่องเหนือธรรมชาติครับ มองว่ามันไม่ใช่ข้อแก้ต่างทางกฎหมาย ศาลตัดสินว่าเขามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และก็ตัดสินโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอครับ
เป็นจุดจบของเรื่องราวอันน่าสะพรึงนี้
ครับ ในวันที่ 20 ธันวาคมปี 1879 ท่ามกลางอากาศที่หนาวจัดมาก ๆ ครับ ประมาณ-40 องศาเซลเซียสเลย
โห หนาวสุดๆ
ครับ Swift Runner ก็ถูกนำตัวไปประหารต่อหน้าสาธารณชน มีบันทึกไว้ว่าก่อนตายเนี่ยเขาดูสงบนะครับ กล่าวขอบคุณตำรวจที่ดูแลเขา แล้วก็แสดงความเสียใจต่อสิ่งที่ทำลงไป แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะตำหนิเพชฌฆาตที่ปล่อยให้เขายืนรอท่ามกลางความหนาวนานเกินไปหน่อย
เป็นเรื่องที่ทั้งน่าสลดใจแล้วก็ น่าขนลุกจริงๆนะคะ เรื่องราวของ Swift Runner เนี่ยมันทิ้งคำถามสำคัญไว้เบื้องหลังเราเลยว่า ตกลงแล้วความโหดเหี้ยมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากความบ้าคลั่งที่เกิดจากสภาวะกดดันความอดอยากแบบสุดขีดจริงๆ หรือว่ามันมีอิทธิพลจากตำนานความเชื่อเรื่องเวนดิโกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรือว่ามันคือการผสมปนเปกันของทั้งสองอย่าง เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ
นั่นแหละครับ คือคำถามที่ยังคงอยู่กับเรื่องนี้มาจนถึงทุกวันนี้ และทำให้มันยังเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอครับว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือขีดจำกัดของมนุษย์เรา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังแบบสุดขีด แล้วก็ความเชื่อต่างๆเนี่ยมันสามารถมีอิทธิพลต่อการกระทำของเราได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่
เป็นประเด็นที่ชวนให้กลับไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เวลาของ Knowable or Not รู้ไว้ใช่ว่าก็หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง Knowable or Not รู้ไว้ใช่ว่าของเราเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระน่ารู้ที่เราจะนำมาเสนอในครั้งจะต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ